สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านนักกีฬาครับ สวนสาธารณะของหมู่บ้านนักกีฬากรุงเทพมหานครนะครับ ค่าฝุ่นเช้านี้ก็ประมาณนี้ครับ หกสิบเก้า ค่าประมาณ หกสิบเก้า นะครับ ก็บอกว่าปานกลางค่า พี เอ็ม อะเนาะ ซึ่งก็สามารถที่จะออกมาเดินหรือจ็อกกิ้งได้เบาๆ ตรงนั้นนะครับ วันนี้ก็ออกมาแต่เช้าเนี่ยเพื่อที่จะมาเล่าเรื่องให้ฟังบางอย่าง มันมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอะนะ จาก อ่า เขาเรียกอะไรอะ จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น หลังจากที่ผมไป วิ่งที่บุรีรัมย์มา ก็เมื่อ สองสาม วันก่อนไปวิ่งมาราธอนที่บุรีรัมย์มาครับ แล้วมันก็เกิดเหตุบางอย่างเกิดขึ้นสำหรับตัวผมเองอะนะ ก็คือในระหว่างที่เราวิ่งไปเนี่ย มันก็รู้สึกที่จะไม่ค่อย อ่า ดีเท่าไหร่ในเรื่องของการหายใจในระบบหายใจ นะครับ ก็รู้สึกแสบคอ รู้สึกร่างกายเริ่มวีค แล้วก็เริ่มพังไปเลย <laughs> พังในที่นี้คือมันไปต่อไม่ไหวนะ ผมก็เลยต้องหยุดเดินตั้งแต่กิโลเมตรที่ประมาณสัก สามสิบ นิดๆ แล้วก็เดินมาจนถึงเข้าเส้นชัย ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ก็เลยมานั่งวิเคราะห์ สาเหตุที่มันเป็น มันเกิดจากอะไร ก็เลยเดินไปคิดไปเรื่อยๆนะ เดินไปคิดไป แล้วก็มานั่งวิเคราะห์ได้ว่า เอ้ย มันเกิดจากที่เราไม่ได้กินอาหารหรือเปล่า ก่อนที่จะ เอ่อ ออกไปวิ่ง เรากิน อาหารระหว่างวิ่งหรือเปล่า ที่มันทำให้รู้สึกเรา ร่างกายเราปั่นป่วน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ รู้สึกว่าเป็นสปอนเซอร์ที่แบบปกติก็ไม่ค่อยได้กิน แต่ไปกินอะไรเงี้ย แต่ แต่สิ่งสำคัญที่มันเกิดขึ้นคือเมื่อ ผมวิ่งไปแล้วรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะหายใจลำบาก อันนี้น่าจะเป็นจุดสำคัญสำคัญมากกว่า รู้สึกว่าอากาศที่สูดเข้าไปเนี่ยมันไม่ มันไม่เฟรช มันไม่ มันไม่สดชื่นนะครับ ผมไม่รู้จะพูดอธิบายยังไงให้เข้าใจนะ ซึ่งตีค่าประเมินจากตรงนี้แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของค่าฝุ่นมากกว่าที่มันน่าจะ มากจนเกินไป โดยทำให้ ระบบการหายใจของผมเนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะรวน อันนี้ก็อาจจะเป็นผล ผล ผลหนึ่งเหมือนกันนะ ซึ่งต้อง ต้องพูดอย่างนี้ไปก่อนว่าทางบุรีรัมย์เนี่ยพยายามที่จะ เอ่อ แก้ไขเรื่องฝุ่นตรงเนี้ยเป็นอย่างดีนะครับ เขาพยายามดีที่สุดแล้วแหละผมว่านะ เพราะมันกันยากมากในการที่จะลดน้ำหรือในการที่จะทำหลายๆอย่าง ตรงนั้นอันนี้เราผมก็คงไม่ได้ไปโทษตรงนั้นนะ แต่หมายถึงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะรู้สึกว่าเวลาที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยมันหายใจยากแล้วก็แสบคอไปหมดเลย รู้สึก ปากแห้งหรืออะไรเงี้ย คอแห้งอะนะ มันก็เลยคิดว่าเออการ การหายใจเราอาจจะลำบาก หรืออาจจะเป็นค่าฝุ่นที่มันอาจจะมากเกินไป ซึ่งตรงนี้มันก็คือมีผลกระทบกับระบบทางเดินหายใจแน่ๆ ผมก็เลยมาคิด ตอนขับรถกลับมา ก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ แล้ว สมมุติถ้าเราจะต้องซ้อมฟุตบอลในอากาศอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงกับมันล่ะ เพราะมันปฏิเสธไม่ได้เพราะฟุตบอลเนี่ยมันต้องไปเล่นอยู่กลางแจ้งอยู่แล้วนะเป็นกีฬากลางแจ้งอะนะ สำหรับคนโตอาจจะไม่ได้กระทบเยอะแยะเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเด็กๆเยาวชนที่ต้องไปซ้อมฟุตบอลกลางแจ้งแบบนี้จะทำยังไงกัน จะมีวิธีป้องกันยังไงจะมีวิธีการ รับมือกับมันยังไงอันนี้คือสิ่งที่จะต้องมานั่งคิดเหมือนกัน ก็เลยหาข้อมูลนิดหน่อยนะเพื่อที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันผมก็อาจจะ ได้มา สองสาม ข้อในการที่จะ เป็นการป้องกันเบื้องต้นนะ ในการที่จะรับมือกับช่วงที่มีสภาวะที่ฝุ่นในอากาศมันเยอะขนาดนี้ ในข้อแรกเนี่ยที่เขาแนะนำก็คือการที่จะต้องใส่แมส อยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งโอเค การใส่แมสตลอดเวลาเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเวลาซ้อมบอลจะทำยังไง ผมก็คิดว่ามันก็คงต้องใส่แมสให้นานที่สุดอะ แล้วก่อนที่จะไปลงสนาม ก็คือในลงสนามคุณจะใส่เล่นก็สุดแท้แต่นะมันมันบอกไม่ได้ถ้าถ้ามันต้องการ safe จริงๆแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็อาจจะต้อง ใส่ให้นานที่สุดแล้วก็ค่อยถอดตอนที่ลงไปเล่น อันนี้คือสิ่งที่ทำได้นะครับ อย่างที่สองก็คือเขาบอกว่าให้ให้ดื่มน้ำมากๆเพื่อให้น้ำเนี่ยมันชะล้างฝุ่นละอองที่มันอยู่ในระบบทางเดินหายใจเนี่ยให้มันออกไปด้วยมันก็สามารถที่จะช่วยได้ตรงนั้นก็ก็เป็นผลหนึ่งที่ที่สามารถทำได้นะ โดยเฉพาะ ผู้ที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เขาแนะนำก็คือการที่ฝึกซ้อมอย่างกระชับนะครับคือการที่ไม่ได้ซ้อมยืดนานเกินไปนะอันนี้น่าจะต้องอยู่ที่เรื่องของผู้ฝึกสอนที่จะต้องวางแผนรับมือกับเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ท่ามกลาง สภาวะที่มันมีฝุ่นเยอะๆแล้วอยู่กลางแจ้งเนี่ยนานเป็น สองถึงสาม ชั่วโมงอันนี้มันก็คงจะรับฝุ่นไปเต็มๆนะเพราะฉะนั้นก็คือการวางแผน อย่างดีในการที่จะ ไม่อยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นนานเกินไปอาจจะต้องใช้การซ้อมที่กระชับการวางแผนมาอย่างดีว่าจะใช้วิธีการฝึกซ้อมยังไงที่มันไม่เยินเยอะ แล้วก็ยืดยาดก็จัดแบบกระชับกระชับอาจจะเป็นเรื่องของเทคนิคหรือกลยุทธ์ต่างๆที่ที่ทำได้แบบไม่นานนะครับ ข้อต่อไปก็คือ เอ่อการฝึกซ้อมในร่มหรือที่มันเป็นสถานที่ปิดนะโดยเฉพาะอาจจะเป็นการเข้าฟิตเนสการเข้ายิมไปเปลี่ยนโปรแกรมจากอยู่กลางแจ้งก็ไปอยู่ในสถานที่ปิดซะมันก็สามารถทำให้ ไม่ต้องรับฝุ่นมากเกินไปนั้นก็สามารถทำได้เหมือนกัน และอีกข้อหนึ่งที่สามารถทำได้ง่ายๆเลยแล้วก็อาจจะมีประสิทธิภาพสูงสุดคือการงดซ้อมไปเลย นะครับถ้าเราประเมินดูถ้าเราจะพูดในมุมของบอลอาชีพเนี่ยมันคงทำได้ยากหน่อยซึ่งมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสโมสรนะนะซึ่งอันนี้โอเคก็แล้วแต่สโมสรที่จะพิจารณาในการที่จะให้ซ้อมหรือให้หยุดซ้อมตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสโมสรบอลอาชีพมันคงคิดเองไม่ได้เพราะมันหยุดไม่ได้นะมันต้องตามสโมสรสั่งแต่ส่วนน้องๆเยาวชนหรือว่าคนทั่วไปที่สามารถที่จะหยุดได้โดยที่มันไม่ได้กระทบอะไรนะก็คิดว่าเป็นการ ป้องกันที่ดีที่สุดในการที่จะไม่ไป อยู่กลางแจ้งในการรับฝุ่นโดยตรงนะครับอันนั้นก็คือสิ่งสำคัญที่สามารถทำได้เลยตรงนี้ก็ ก็เป็นดุลพินิจส่วนบุคคล ซึ่งเราเห็น เราสามารถเช็คจากแอปได้อยู่แล้วนะว่าณวันนี้ พื้นที่ไหนที่มันค่อนข้างที่จะเป็นสีแดงแล้วมันอันตรายมากๆ เราก็ต้องหลีกเลี่ยงมันไป เราคงไม่น่าจะต้องไปเสี่ยงตรงนั้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ที่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะนะ ผมว่าเอามาแชร์กันเพื่อให้ให้ได้ความรู้ในในในการที่จะป้องกันเรื่องนี้ด้วย มันเป็นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เราก็ไม่รู้จะต้องทำยังไง เพราะสภาพอากาศที่มันค่อนข้างที่จะแย่เหลือเกิน ตอนที่ผมขับรถไป ไปวิ่งนะครับ ผมดูอากาศข้างทางเนี่ย ก็เหมือนหมอกเลยนะ ผมออกแต่เช้านะ เหมือนหมอกแบบ ถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงเป็น โอ้โห หมอกสวยจังอะไรเงี้ย เต็มไปหมด เต็มทั่วท้องฟ้าเลย แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ตอนที่วิ่งเสร็จนะครับ ขา ไอตอนวิ่ง ไอตอนระหว่างวิ่งเนี่ย เราก็รู้สึกแล้วแหละว่ามันไม่โอเค มันไม่เหมือนกับบรรยากาศเมื่อก่อนที่ ที่เราได้สูดเข้าไปเต็มปอดแล้วมันวิ่งแบบสบายๆ เพราะปีที่แล้วผมก็ไปวิ่งมานะที่บุรีรัมย์ ก็ไปวิ่งมารู้สึกสดชื่น เย็นสบาย แต่ครั้งนี้ที่ไปเนี่ยมัน มัน มันก็มีช่วงเย็นๆอยู่เหมือนกันนะ มีช่วงบรรยากาศเย็นแต่มันรู้สึก มันสากๆ มัน มันหายใจแบบไม่ ไม่สดชื่นเหมือน เหมือนเดิม ตรงนั้นก็เลยทำให้มัน เราหายใจยากไปด้วยนะครับ แล้วสิ่งที่มันแย่กว่าคือตอนที่ผมขับรถกลับจากบุรีรัมย์มากรุงเทพ ก่อนที่จะเข้ากรุงเทพเนี่ยบรรยากาศแบบเป็น เป็นหมอกหนาเลยนะ ซึ่งไอ้หมอกนั่นคือฝุ่นนั่นแหละ หนาแบบ หนาแบบน่าตกใจอะครับ เหมือนกับเราอยู่ในหนังเรื่องนึงที่มัน มัน มันอะไรก็ไม่รู้ที่มันแบบ เฮ้ย นี่เรากำลังเผชิญ กำลังขับรถเข้าไปในอะไรเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันน่ากลัวนะ ถ้าถามผม ผมไม่เคยตกใจอะไรแบบนี้นะ ง่ายๆนะ แต่พอเห็นแล้วมันก็คือเรื่องที่มันน่าตกใจเพราะอะไร เพราะเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับ สภาพอากาศแบบนี้อีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้ ซึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีการ์ตูนที่ผมเคยดูนะ ที่มันจะต้องใส่ตัวครอบจมูกหายใจเนี่ย แล้วก็แบบคล้ายๆเครื่องกรองอากาศประจำตัวเนี่ย ก็ไม่คิดว่ามันจะ จะต้องมา เริ่มที่จะต้องมาใช้ใน ในสมัยนี้นะ ผ่านมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วนะ ตรงนี้ที่มันแบบน่าตกใจมากๆ เพราะว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมัน มันเป็นเรื่องที่ เราจะใช้ชีวิตยังไง อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่ง ซึ่ง ก็เลยต้องมาเล่าให้ฟังนะว่าแล้วเรา เราน่าจะต้องอยู่กับมันยังไงให้ได้ ก็ เป็น เป็นเรื่องหนึ่งที่ ที่คิดว่าน่าจะสำคัญ แล้วก็อาจจะอยากจะมาแชร์ให้ฟัง ก็ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ เพราะตอนนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะ จะอีกนานแค่ไหนที่เราต้องเผชิญมันไป หรือเราจะมีวิธีการป้องกันที่ดีกว่าแบบอะไรยังไงบ้างอะนะ เผื่อหลายๆคนอาจจะมี วิธีการที่ดีกว่า ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ เผื่อหลายคนจะได้อ่านไปด้วย ก็ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังแค่นี้สำหรับเช้านี้ ก็หวังว่ามันคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีเรื่องอื่นที่เกี่ยวกับฟุตบอลที่มันอยู่ในเส้นทางฟุตบอลเนี่ย ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกในวันต่อไป โอเค วันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน เดี๋ยวไปหาแมสใส่ ก่อน เพราะตอนนี้ อากาศเย็นนะ อากาศเย็นสบาย แต่ว่าไม่แน่ใจเรื่องค่าฝุ่นมันจะโอเคไหม เดี๋ยวไปหาแมสใส่แล้วก็ไปพักผ่อน วันนี้ก็ลาไปก่อน